อุปนิสัยของนักบวช ถ้าว่าฝึกตัวเองเสร็จแล้วดีแล้ว มองไปจะรู้ว่าท่านมักน้อย ท่านสันโดษ ท่านไม่มีชื่อในโฉนดที่ดินแปลงไหนๆเลย ไม่ได้เป็นเจ้าของทรัพย์ ชิ้นใดๆอ่ะ บริขารทั้งหลายเขาถวายให้มาใช้ ก็ใช้ไป ตามมีตามได้ ได้มาหรูเกินยังต้อง ต้องสละ บางทีก็ต้องบอกโยม โยมจะอยากจะถวายที่เลิศที่ดี แต่จะให้เพื่อใช้เอง อ๋อ โยม อันนี้พระไม่ได้เอามาใช้นะใช้ไม่ได้นะ ใช้เองไม่ได้ แต่จะเอาไปนู่นนะ ประดับอุณาโลม ใส่ไว้ในหัวใจ ขององค์จำลองพระพุทธเจ้า องค์จำลองพระโมคคัลลาภาษารีบุตร เอาไปบูชาตถาคตกันละกันเนาะ นั่นอีกเรื่องนึง ไม่เอาเองไม่สะสมไม่ใช้ซึ่งเงินซึ่งทอง อย่างทรัพย์ที่เขาน้อมนำมาถวาย อะไรรับได้อะไรรับไม่ได้ พิจารณาให้แจ่มแจ้ง ความงดงามก็จะมีแก่สมณะผู้นั้น พอเธอศีลสวย สมณะสารูปเธอดี เป็นเป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดา พลังจิตจากการที่เธออยู่ในที่ปลีกวิเวกสงบสงัด เธอเข้าถึงฌานถึงสมาธิได้โดยไม่ยาก จิตมีพลัง เกิดอิทธิ อิทธิแปลว่าพิเศษ อิทธิบาท บาทพื้นฐาน พื้นฐานแห่งการที่จะทำให้มีความเป็นพิเศษ อภิญญา มีความรู้ที่ยิ่งขึ้น มันเป็นคุณสมบัติของผู้ที่มีความสะอาดทางกายวาจาใจคือผู้ที่รักษาศีลไว้ดี มีฤทธิ์ มีฤทธิ์มีปาฏิหาริย์ มีความอัศจรรย์เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน อืมเห็นเป็นรูปธรรมก็มี เห็นที่ไม่ใช่เป็นรูปธรรมก็คือท่านนึกคิดสิ่งใด มักจะได้ดังปรารถนาสมปรารถนา ถ้าจะเป็นหมอดูก็พยากรณ์แม่นทายแม่น ทักนิมิต รู้ในสัญญาณในเครื่องหมายต่างๆทั้งหลาย แตกฉานในอัตถะในพยัญชนะ ไม่ได้เรียนหนังสือแต่ทำไมท่องจำเก่งแม่น แม่นยำ นะ เกิด ปฏิสัมภิทาญาณ ญาณอย่างรู้ที่พิเศษต่างๆทั้งหลายเกิดขึ้นห้ามอวด สิ่งเหล่านั้นที่เกิดขึ้นเรียกว่าความรู้พิเศษ ภาษาราชการเรียกว่าอุตริมนุษยธรรม คือความรู้ที่พิเศษเกิดขึ้น แต่ถ้าเอาไปอวดถือว่าโอ้มีกิเลสหนาอวดเพื่อแลกลาภแลกสักการะ ไม่อยากได้เงินได้ทองแต่อวดเพื่อจะอยากจะให้เขารู้ว่าฉันมีความวิเศษนะ ฉันเก่งนะ ไม่ได้ ถ้าอวดนี่ถือว่าเห็นไหม ขาดจากมรรคผลไปเลย ต่อไปที่ต้องเรียนจำคือกรรมฐาน เมื่อเธอจะนั่งสงบสงัดวิเวก คิดพิจารณาถึงอวัยวะสามสิบสองของร่างกาย ให้เห็นร่างกายตามเป็นจริง ว่ามันประกอบไปด้วย อวัยวะต่างๆอวัยวะเหล่านั้น ถ้า เปรียบเทียบเป็นธาตุ สิ่งใดที่เป็นรูปร่างจับต้องได้เรียกว่าธาตุดิน สิ่งใดที่เหลวไหลเป็นธาตุน้ำ เออ แล้วต้องมีหายใจเข้าไปเป็นธาตุลม ต้องมีลมประกอบขาดลมไม่ได้ เอาไปดันเส้นเลือดน้อยเส้นเลือดใหญ่ให้มันวิ่งไปทั่ว ต้องใช้ลม ดินน้ำลมไฟ ในกายจะต้องมีความอบอุ่นของมันเองอยู่ตลอด เอาไว้เผาเอาไว้ต้มอาหารให้มันสุก มีมีธาตุไฟเอาไว้ให้เลือดมันอุ่นเลือดไม่หนืด ลมมันถึงจะดันพาเลือดไปได้คล่องๆลมน้อยเกิน ดันเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างไม่ทั่วร่างกาย เจ็บป่วย ก็เลย กายนี้ประกอบด้วยธาตุดินน้ำลมไฟ กายนี้เป็นยังไงมีอายุจำกัด จะอยู่ใช้งานได้โดยประมาณ สามหมื่นหกพันห้าร้อย วัน ถ้าคิดเป็นปีก็ร้อยปีโดยประมาณ แล้วมันก็จะพัง มีความชราเป็นเบื้องหน้า มีมรณาความตายในที่สุด ในระหว่างทางมีความอาพาธ เจ็บไข้ได้ป่วย มีการปรับธาตุขันธ์ของมัน เขาเรียกว่าป่วย มียาก็ฉัน ไม่มียาก็แล้วไป แต่มีอยู่แล้วที่เราทำประจำมันแหละ คีลานะน้ำมูด ปัสสาวะ ดื่ม นั่นก็เลยให้พิจารณากายให้บอกกรรมฐานห้า ประการก่อนจากสามสิบสองประการ คือเกสา แปลว่าผม โรมาแปลว่าขนนขาแปลว่า เล็บ ทันตาแปลว่าฟันตะโจตะจะแปลว่าหนังผมขนเล็บฟันหนัง นั่งท่องให้จำได้แล้วแต่มันก็จะเอามาพิจารณา หาเหตุผลความเป็นจริงว่าสิ่งเหล่านี้เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นของ ไม่เที่ยง ต้องคอยดูแลรักษา หาเลี้ยงกินเข้าไปเนี่ยก็จะไปเลี้ยงมันแหละ เป็นทุกข์ มีความเจ็บป่วยก็เป็นทุกข์ ในที่สุด เผาทิ้งกายเนี่ย มันไม่ใช่ของเราเลย ไม่ใช่ของเรา กายพังแต่จิตไม่พังจิตไปอาศัยกายใหม่อยู่ต่อ ไม่ว่าจะเป็นกายเทวดากายพรหมหรือนิพพานกาย หรือไปเป็นกายเดรัจฉานข้างล่าง สัตว์นรก กายเปรตกายอสุรกาย จิตดวงนี้พร้อมจะไปเป็นสารพัด แต่ละคนยังไม่แน่ยังไม่รู้จักเลยว่าถ้ามันออกจากร่างนี้ร่างนี้มันใช้ไม่ได้เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าร่างใหม่ของเราจะดีหรือจะชั่ว อืมนะความจริงมันเป็นงั้นกาย เราก็จะได้ไม่รูปไม่หลงในรูปกายของตัวเองและกายคนอื่น